สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าความจริงเปิดเผยแล้วกุญแจที่ซ่อนอยู่ของการดำรงชีวิตหรือการดำรงอยู่นั่นแหละนะครับที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเรานะครับแล้วก็โลกนั่นเองนะครับเป็นตอนที่หกนะครับตอนที่เรียกว่าเป็นตอนที่แบบชอบนะครับชอบมากเลยนะครับก็เรียกว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือมนุษย์ต่างดาวที่เราสงสัยกันมานานนั่นเองนะครับคนเขียนคือชื่อชื่อว่าซีอะ มัสลีนั่นเองนะครับอ่านอ่านอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเอาละนะครับตอนนี้ผมมีรูปต่อจากครั้งที่แล้วนะฮะก็คือเป็นรูปเกี่ยวกับยานนั่นแหละนะครับก็คือรูปนี้ครับเป็นรูปที่ ห้าจุดเก้า นะครับเป็นรูปที่ ยู เอฟ โอ เนี่ยบินอยู่ในรัฐ อิลลินอยส์นะครับหรือประเทศอเมริกานะครับในพศพศสองสี่เก้าสามนะครับตอนนั้นผมรู้สึกว่ายังไม่เกิดทีนะ <laughs> โอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นรูปที่ ห้าจุดสิบ นะครับก็เป็นรัฐออริกอนนะครับก็เป็นที่อเมริกาเหมือนกันในปีพศสองสี่เก้าสามเหมือนกันนะครับตอนนั้นก็เป็นที่นิยมของการที่เอาเสาไฟฟ้านั่นเองตอนนั้นยังไม่มีเสาไฟฟ้าลงดินนะครับสมัยนั้นนะครับตอนนี้ก็ท่านฟังก็ได้เห็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับของหลักฐานภาพถ่ายนะครับนี่คือภาพถ่ายจริงๆจริงๆมันมีอีกนับพันจากทั่วทั้งโลกนะครับแล้วก็มีบางอย่างที่ด็อกเตอร์เขาเนี่ยแน่ใจว่าท่านฟังสังเกตเห็นนะครับหรือคุณสังเกตเห็นและนั่นคือยานอวกาศส่วนใหญ่จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนกับ ที่ในงานศิลปะทางประวัติศาสตร์ทุกประการเลยดังนั้นดังนั้นครับเราจึงมีภาพของเราในยุคปัจจุบันเกี่ยวกับสิ่งที่อารยธรรมโบราณเหล่านี้นะครับต้องได้เห็นด้วยตัวเองนะครับและบันทึกไว้บนผนังคว่ำนะครับ บนโลหะหรือในภาพวาดและสิ่งทอนั่นเองในมุมมองของดอกเตอร์เขาครับมันชัดเจน ว่าไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญที่พวกเขาวาด ภาพวัตถุที่คล้ายกันบนท้องฟ้าแม้ว่าจะถูกคั่นด้วยระยะทาง ภูมิศาสตร์และทางโลกที่น่าทึ่งก็ตามนะครับพวกเขาเพียงแค่รายงานสิ่งที่ พวกเราเห็นนะครับหลักฐานในสนามปรากฏ ทีนี้มีมีอีกรูปหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้ขึ้นก่อนละกันเดี๋ยวจะได้เข้าใจกันนะครับอ๋อนี่ผมอีกรูปหนึ่งนะครับรูปอีกรูปหนึ่งก็คืออยู่ที่นิวเจอร์ซีย์นะครับในหนึ่งเก้าห้าสามนะครับก็เป็นรูปจานบินชัดเจนมากนะครับผมไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีแสงมาไหมแต่ผมรู้สึกว่าในภาพผาหนังเนี่ยมันมีแสงนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาตรงนี้ก่อนก็เป็นภาพในสนามนะครับหลักฐานในสนามนะครับเป็นสนามหญ้านี่แหละนะครับเป็นการวงกลมตัดกันนะครับหลักฐานร่วมสมัยของเราไม่ได้ มาจากรูปภาพเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยจากปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ในทุ่งนาของเกษตรกรที่เรียกว่าวงกลม พืชผลนั่นเองนะครับและท่านฟังจะเห็นว่าทำไมเมื่อท่านฟังดูภาพโดยพื้นฐานแล้วนะครับพืชผลมีรูปแบบที่ไม่สามารถอธิบายได้นะครับท่านฟังสามารถหารูปใน Google ก็ได้นะครับ Google เนี่ยจะเป็นภาพสีนะครับลองไปหาดูได้นะครับแต่ผมเอารูปนี้เพื่อความ ชัดเจนนะครับ ผมเอามาจากหนังสือนะครับ ทีนี้โดยมีก้านของพืชนะครับ ก็จะแบนราบ แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่รอดนะครับ ก่อให้เกิดความแตกต่างกับก้านยืนต้นที่เหลือ ซึ่ง อยู่ซึ่งทำให้เกิดลวดลายขึ้นมาแบบนี้นะครับ พบขีนพืช ผลเหล่านี้มากกว่า ห้าพัน ต้นในกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ อังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ สิ่งนี้สิ่งที่น่าประทับใจพอๆกับสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนเกินจินตนาการนะครับ และปริศนาทางคณิตศาสตร์ที่ฝังอยู่ในวงกลมปริศนามหึมานะครับ ซึ่งนักนักวิจัยบางคนเนี่ยอุทิศตนเพื่อทำความเข้าใจเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วของพวกมันที่ปรากฏหนึ่ง หนึ่งวันนะครับ นั้นชาวนาจะมีสนามตามปกตินะครับ และเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะแสดงสัญลักษณ์งานศิลปะขนาดใหญ่และประณีตมากนะครับ ซึ่ง เขาถามชาวบ้านแถวนั้นนะครับ ชาวบ้าน ก่อนที่จะมีรูปแบบนี้ ปกติเลยต้นหญ้าต้นพืชผลปกติเลยแต่เช้าวันต่อมาก็เป็นรูปแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีนักบินอยู่เหนือทุ่งด้วยนะครับ เครื่องบินขนาดยักษ์จากนั้นเพียง สิบห้า นาที ต่อมาก็บินกลับมาดูวงกลมปริศนา ขนาดมหึมาและซับซ้อนสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในไม่กี่นาทีนะครับ เห็นได้ชัดว่ามนุษย์ไม่มีความไม่มีความสามารถในการสร้างรูปแบบที่ซับซ้อนดังกล่าวได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาสั้นๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ไม่เคยตรวจพบเลยนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนครับ ท่านฟังเนี่ยหรือคุณถามนักวิทยาศาสตร์กระแสหลัก พวกเขามักจะแย้งว่าทั้งหมดนี้เป็นผลงานของมนุษย์ ตอนนี้คุณก็จะได้รับเรื่องหลอกลวงและปลอมเช่นเดียวกับสิ่งอื่นใดดังนั้นครับนักวิทยาศาสตร์หลักๆเนี่ยที่กำลังงุนงงหรือแม้กระทั่งถูกคุกคามจากปรากฏการณ์ที่แท้จริงนั่นเอง จะใช้การหลอกลวงเพียงไม่กี่อย่างเพื่อทำลายชื่อเสียงของวงกลมปริศนาทั้งหมด และอ้างว่าสิ่งเหล่านี้เป็นผลงานของมนุษย์ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่เคยบอกกับเราก็คือ ของปลอมทั้งหมดมีคุณภาพต่ำกว่าต้นฉบับที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนนั่นเอง นะครับ ความแม่นยำและความซับซ้อนของจริงนะครับ และพวกเขายังล้มเหลวในการตอบคำถาม ว่ารูปแบบขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อและแม่นยำสูงสามารถปรากฏขึ้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหรือหลายนาทีในบางครั้งได้อย่างไรนะครับ มีคนทำวิจัยเลยนะ มีคนเคยทำแบบนี้นะครับ ภายในหนึ่งคืนเนี่ยก็ทำไม่ได้สวยเท่ากับขนาดนี้นะครับ ทีนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์ ที่ไม่ใช่กระแสหลัก เช่นไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กร แต่ก่อนเราจะไป ถึงการค้นพบดังกล่าวนะครับ ลองดูตัวอย่างเล็กๆของวงกลมปริศนาที่ถ่ายภาพในสาขาต่างๆในประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งปรากฏเหล่านี้ขึ้นด้วยความถี่สูงมากนะครับ รูปที่ รูปรูปนี้ก่อนก็ได้นะครับ รูปที่ ห้า ห้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็อยู่ที่อังกฤษนะครับ อยู่วินเชอร์นะครับ แล้วก็นี่เป็นรูปที่ สิบห้า ห้าจุดสิบห้า นะครับ ก็อยู่ที่เหมือนที่เดียวกันนะครับ ต่อไปก็เป็นรูป อื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าไล่ต่อ อย่างที่เราเห็นนะครับ ความแม่นยำและความซับซ้อนของวงกลมนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ คือนี้มันซับซ้อนกว่า มันซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็มีคนเคย นี่คือคนนะครับไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปสำรวจว่าในวงกลมเนี่ยมีคลื่นความถี่มากมายและซับซ้อนด้วยนะครับ ทีนี้ครับปริศนาที่น่าทึ่งครับดูเหมือนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วใช่ไหมครับท่านฟังก็จะรู้ทันทีว่าการอ้างว่ามนุษย์เนี่ยกำลังสร้างสิ่งเหล่านี้ภายในไม่กี่ชั่วโมงและ ครั้งอาจจะเป็นนาทีถือเป็นเรื่องไร้เหตุผลเพียงหลักฐานที่มองเห็นได้นั่นเองนะครับและความรู้ว่าพวกเขาทำสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แค่ไหนก็เป็นหลักฐานเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่ามีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดากำลังเกิดขึ้นที่นี่แต่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากมายที่สนับสนุนการพิสูจน์ด้วยภาพวิทยาศาสตร์แปลกๆประหลาดของแวดวงพืชผลในปีคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนั่นเองนะครับโดยเมเชล คารอนส์นะครับแล้วก็เมเชลดาลีนั่นเองนะครับนักฟิสิกส์นักฟิสิกส์ชาวนิวเคลียร์นะครับของอเมริกาสองคนได้ทำการทดลองมากมายเกี่ยวกับวงกลมปริศนาสิ่งแรกที่เขาประทับใจคือความสมบูรณ์แบบของต้นไม้ที่ หมุนวนนะครับเซลลอสนะครับซึ่งในตอนนั้นเป็นคนขี้ระแวงมากให้ความเห็นที่ว่าเป็น สิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นเหล่านี้เป็นผลงานชิ้นเอกทางเทคนิคหรือศิลปะนะครับแต่หลังจากที่นำเมล็ดพืชและตัวอย่างดินไปวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการอย่างเข้มงวดนะครับพวกเขาค้นพบว่าดินที่มี ไฮโซโทปกัมมันตรังสี อายุสั้น อย่างน้อยสี่ ไฮโซโทปนะครับซึ่งไม่ทราบ ว่าไม่ทราบว่ามีการผลิตในธรรมชาตินะครับพวกเขายังระบุด้วยว่าไฮโคโซมเนี่ยไฮโซโทปเนี่ยไม่เป็นที่รู้จักว่าเป็นการปล่อยก๊าซจากการการทดสอบ เตาปฏิปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับหรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือ ในที่โซโนบิลก็ได้นะครับโดยพื้นฐานแล้วครับดินภายใน กลุ่มพืชจะมีกำลังสีมากกว่าดินจากภายนอก ถึง สองถึงสาม เท่านะครับนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเราพิสูจน์อย่างรอบคอบถึงสาเหตุของโรคอื่นๆนะครับหลายประการเช่น นิวโครฟกัมมันตรังสีตามธรรมชาติแล้วก็นิวโครนกัมมันตรังสีที่เกิดจากคอสโม คอสโมเจนิกนะครับการปนเปื้อน เครื่องตรวจเอ็กซเรย์ในสนามบินเครื่องกระตุ้นนิวตรอนความร้อนและการปนเปื้อนของเสียในโรงพยาบาลโดยคนหลอกลวงไม่มีสาเหตุที่ถือเป็นแหล่งที่มาอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งเขาเอาหลักฐานเนี่ยใส่ขวดไว้นะครับ ตัวอย่างของพวกเขาขอให้นักชีววิทยาระดับโมเลกุลนะครับ คุณที่ชื่อว่าเควิน โฟตานะครับ วิเคราะห์ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากพืชในวงกลมปริศนาเหล่านี้นะครับ แล้วก็พบว่าพวกมันเนี่ยได้รับผลกระทบจากรังสีอย่างหนักนะครับ อย่างมากด้วย นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่ง ดอกเตอร์เลนเวนกุส ค้นพบความผิดปกติที่สอดคล้องกันในพืชจากวงกลมพืชวงกลมพืชรอบๆนะครับ คำนี้รวมถึงการบวมของโหนดนะครับ การปรับปรุงหลุมผนังเซลล์ เอมบิ โอนีนะครับ อัตราการงอกของเมล็ดพืชเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ คือง่ายๆก็คือตรงนี้เมล็ดพืชตรงนี้งอกขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ก็คือเหมือนค่าเอาไปวิจัยนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในลักษณะของออกซิเดชันนะครับ และก็การรีดักชันนะครับ นี่แสดงเห็นเห็นว่าพืชที่ได้รับผลกระทบได้รับความร้อนและความเย็นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่น่าสนใจก็คือไม่พบวงกลมปริศนาที่เป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพของผู้ก้าวไปข้างในนะครับ ยกเว้นอาการวิงเวียนศีรษะและคลื่นไส้ในระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ จนถึงปัจจุบันผู้เยี่ยมชนในพื้นที่หลายแสนคนไม่มีรายงานความเสี่ยงด้านสุขภาพในระยะยาว แม้ว่าจะมีรังสีที่เห็นได้ชัดก็ตาม ซึ่งชี้ให้เห็นชัดว่าไม่ว่ารูปแบบของรังสีนี้จะเป็นอย่างไรครับ มันก็ไม่ใช่รังสีที่เราคุ้นเคยบนโลกตามปกติ นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆยังพบว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในวงกลมปริศนานั้น มักจะมีประจุไฟฟ้าสถิตอย่างลึกลับนะครับ แล้วก็มีอานุภาพแม่เหล็กแปลกๆบนพืชผลนั่นเอง ในทางตรงกันข้ามครับ วงกลมปริศนาที่ได้รับการยืนยัน ซึ่งมีการออกแบบด้อยกว่าอย่างที่เห็นได้ชัดนั่นเอง จะไม่ปรากฏอาการการแพร่รังสีหรือแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเดียวกันนักทฤษฎีหลอกลวงดูเหมือนจะพลิกเฉยต่อประเด็นนี้นะครับที่ชัดเจนเหล่านี้นะครับ และพวกเขาไม่ได้ร่วมหลักฐานที่ชัดเจนอื่นๆด้วย ทั้งหมดที่เราพูดคุยกันนะครับ ซึ่งให้เห็น ให้ภาพที่เชื่อมโยงกันมากขึ้นของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่หากทุกสิ่งที่เราสำรวจจนถึงณตอนนี้ไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่ามีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่บนโลกหรือเปล่านะครับ เราก็ยังมีพยานที่น่าทึ่งและให้คำให้การให้คำของผู้บอกแสหรือแจ้งเบาะแสจากหน่วยงาน ระดับสูงของรัฐบาลนะครับ และกองทัพที่ยืนยันนะครับ หลักฐานนี้ยืนยันว่าผู้บุกรุกยืนยันนะครับว่าเริ่มจากอดีตนักบินกองทัพอากาศ และนักบินอวกาศ กอร์ดอนคูเปอร์นะครับ ได้บันทึก เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ในปีคศหนึ่งเก้าห้าหนึ่งนะครับ ที่เขาและนักบินกองทัพ อากาศคนอื่นได้เห็นขณะที่เครื่องบินไอพ่นนักบินมองเห็นมวลมหาศาลนับร้อยอย่างแท้จริงนะครับ ยู เอฟ โอ เนี่ยที่บินเป็นขบวนที่ระดับความสูงมากนะครับ ซึ่งเครื่องบินไอพ่นเนี่ยไม่สามารถเข้าใกล้ได้ กองทัพเรือ ยู เอฟ โอ จำนวนมหาศาลยังมองเห็นเป็นเวลา หนึ่งวันครึ่งนะครับ นักบินยืนยืนรายงานว่าเป็นทางการและส่งให้รัฐบาลแต่กลับพลิกเฉยในดิ่ง สามสิบห้า ปีต่อ สามสิบห้า ปีต่อมานะครับในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ คอร์เนล คูเปอร์นะครับพบกับ ยู เอฟ โอ อีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันก็ดูแลการทดลองการบินที่กองทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดในแคลิฟอร์เนียนะครับ ทีมงานกล้องทหารของเขากำลังบินไปที่หลักฐานนะครับเมื่อมียานรูปจานรองเข้ามาใกล้และล่อนใกล้ๆพวกเขาก็เริ่มทะลวงมันนะครับแต่เมื่อเข้ามาใกล้มากมันก็ดึงล้อลงจอดนะครับและหลุดออกไปจากนั้นจึงบินออกไปด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อนะครับทีมงานที่นำภาพนี้ให้คูเปอร์ดูทันทีนะครับได้บันทึกภาพทั้งหมดไว้หน้ากล้องนะครับหลังจากพัฒนาภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเขาก็ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เหมาะสมทั้งหมดในการรายงานและส่งเรื่องไปยังวอชิงตันนะครับและทำให้เขาประหลาดใจที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่เคยเห็นมันอีกเลยตั้งแต่นั้นมานะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือในเหตุการณ์ในปีคศหนึ่งเก้าห้าหนึ่งและหนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะครับจานบินที่คูเปอร์และนักบินคนอื่นๆเห็นคล้ายๆกัน กับที่เราเคยเห็นในศิลปะประวัติศาสตร์และภาพสมัยใหม่นะครับให้การสัมภาษณ์กับนักข่าวโยแลนดานะครับคูเปอร์อธิบายเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังของรูปทรงนี้โดยระบุว่าจานรองมีอากาศ พลสารมากและมีความสามารถในการทะลุชั้นบรรยากาศได้อย่างรวดเร็วมหาศาลโดยไม่ทำให้เกิดความร้อนหรือ คลื่นกระแทกและทำให้สามารถนิ่งเงียบได้นะครับนี่จะอธิบายได้ ได้ว่าเหตุใดเราจึงเห็นรูปทรงเดียวกันที่ปรากฏ ตลอดประวัติศาสตร์และอารยธรรมและศิลปะศิลศิลปินโบราณในอดีตไม่ได้จินตนาการถึงวัตถุรูปร่างคล้ายกันที่บินอยู่บนท้องฟ้าโดยบังเอิญนะครับมองตามหลัก เหตุผลแล้วครับพวกเขากำลังบรรยายถึงเหตุการณ์จริงของงานฝีมือการบินชั้นสูงนั่นเองและจำไว้ว่านี่คืออดีตนักบินและนักบินอวกาศของกองทัพสหรัฐที่มีเพื่อนร่วมงานหลายคนเห็นสิ่งเดียวกัน เขาไม่เพียงแต่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องแก้ไขเท่านั้นแต่ต้อง แต่ยังต้องสูญเสียอีกมากมายหากเขาทำเช่นนั้นหากท่านฟังมีความน่าเชื่อถือและมีความเคารพต่อนักบินอวกาศและนักบินอวกาศนะครับท่านฟังก็คงไม่น่าเสี่ยงโดยการระบุสิ่งเหล่านั้นเว้นแต่สิ่งเหล่านั้นจะมีอยู่จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณก็รู้ความจริงอย่างแท้จริงนะครับตอนนี้เรามาดูตำแหน่งที่ขึ้นสูงและค้นพบ คำให้การของใครบางคนที่อาจจะอาจจะสูญเสียมากกว่าในแง่ของความเคารพและการและภาพลักษณ์ต่อสาธารณะ ด้วยการพูดถึงหัวข้อที่ดูเหมือนไร้ขอบเขตนั่นเองซึ่ง มักจะถูกสื่อและนักวิทยาศาสตร์กระแสหลักหลายคนหัวเราะเยาะเย้ยในปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม นะครับพอตเลเยอร์นะครับอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของแคนาดานะครับ ให้การเป็นพยานต่อหน้าอดีตสมาชิกรัฐสภาของอเมริกานะครับและการพิจารณาคดีของพลเมืองของการเปิดเผยข้อมูล ยู เอฟ โอ ในระหว่างการพิจารณาคดีครับเขาได้ กล่าวชัดเจนว่า ยู เอฟ โอ มีจริงเหมือนกับเครื่องบินเหนือหัวของเรานะครับนอกจากนี้เขายังให้การเป็นพยานอย่างไม่น่าเชื่อว่ามีการออกรายงานของรัฐบาลซึ่งยืนยันว่ามีสิ่งชีวิตนอกโลกอย่างน้อยสี่สายพันธุ์มาเยือนโลกเราเป็นเวลาหลายพันปีแล้วความจริงที่พวกเขามาเยี่ยมเยียนมาเป็นเวลาหลายพันปีเป็นการยืนยันถึงตระกูลของนักบินอวกาศนะครับคือที่ชื่อว่าเอลเกอร์ไมเชลนะครับรวมถึงหลักฐานประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เราเคยมีมานะครับตั้งแต่ความสำเร็จเทคนิค ที่เป็นไปไม่ได้ของมหาพีระมิดไปถึงงานศิลปะทางประวัติศาสตร์ที่วาดภาพผู้เยี่ยมชนอวกาศของเรานะครับชนเผ่าอเมริกันที่มีความรู้ทางดาราศาสตร์ที่แม่นยำสูงมากอย่างเหลือเชื่อเชื่อว่าเชื่อมานานนับพันปีที่พวกเขากล่าวว่าได้รับมาจากระบบดาวอันไกลโพ้นนั่นเองนะครับตอนนี้ท่านฟังหรือคุณอาจจะตกใจกับข้อมูลนี้นะครับแต่ ยิ่งแปลกใจและสงสัยว่ารัฐบาลรู้จักสัตว์สายพันธุ์ต่างๆได้อย่างไรและแม้แต่ชื่อพวกเขาคืออะไรและที่นี่เรามาถึงหนึ่งในความลับที่ใหญ่ที่สุดเป็นของรัฐบาลนะครับการปกปิดของ L การปกปิดของอันนะครับกล่าวคือไม่เพียงแต่มีเผ่าพันธุ์ ต่างดาวมากมายเดินทางมายังโลกเป็นเวลาหลายพันปีเท่านั้นนะครับแต่รวมถึงรัฐบาลหลักๆของโลกในระดับสูงสุดด้วย ยังได้แอบสัมผัสทางกายภาพกับเผ่าพันธุ์เหล่านี้จำนวนมากบนโลกนี้ และ หากสิ่งนี้ยากเกินไปสำหรับ พวกเรานะครับหรือคุณที่จะเชื่อนะครับก็ยังมีข้อพิสูจน์ผ่านคำการให้ ให้ผู้ผู้ผู้แจ้งเบาะแสนะครับในวงในจำนวนมากซึ่งสองในสามข้อที่เราพิจารณาในตอนนี้ครั้งแรกเป็นการสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ห้ามีนาคมพศสองห้าห้าหกนะครับสถานที่ที่ไม่เปิดเผยภายในอเมริกานะครับโดยมีอดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ป่วยหนักระยะสุดท้ายซึ่งมีการสัมผัสกายภาพกับเกรย์นะครับแร่ของสายพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่รู้จักนะครับซึ่ง แร่ดังกล่าวเนี่ยมีอยู่จริงแล้วก็ยังอยู่บนโลกใบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ไปถึงไปดูก็ไปอยู่ในกล่องเล็กๆก็เก็บแคปซูลไว้อย่างดีนะครับแร่สายพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่รู้จักนะครับจำนวนมากหลายพันปีก่อนขนาดทรงรับราชการนะครับขนาดรับราชการนั่นเองนะครับ เจ้าหน้าที่ให้การเป็นพยานว่าเขาเคยติดต่อกับมนุษย์ต่างยาต่างดาวในเนื้อหนังและนี่เป็นความลับสุดยอดตลอด จนแม้ถึงประธานาธิบดีสหรัฐก็ไม่รู้ในตอนนั้นนะครับสิบเจ็ดคำให้การที่เจาะจงอีกประการหนึ่งมาจากอดีต เซอร์เจีย กองทัพสหรัฐได้แก่คริสโฟสโตนะครับทหารผ่านศึก ยี่สิบสอง ปีที่ทำงานให้กลุ่ม ลับสุดยอดที่ส่งไปยังสถานที่เกิดเหตุเพื่อกอบกู้ยานและศพจากนอกโลกจ่าสโตได้บันทึกว่าไว้ว่าเป็นพยานว่าเขาได้จัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตต่างดาวถึง ห้าสิบเจ็ด สายพันธุ์เป็นการส่วนตัวนะครับ ยี่สิบแปด ดังที่เราเห็นครับจำนวนคนเช่น อดีตรัฐมนตรีกลาโหมพรอสเฮเยอร์นะครับให้ไว้นั้นยังไม่เพียงพอจากความจริงทั้งหมดนะครับเพราะแม้แต่คนที่คนในตำแหน่งของเขาก็ไม่ได้เป็นองคมนตรีต่อความลับ สุดยอดซึ่งหลายครั้งอยู่เหนือ ของอยู่เหนือหัวของประธานนั่นเองนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าจ่าสโตเนี่ยไม่เคยได้รับผลประโยชน์ทางการเงินจากการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวเลยและมักจะเผชิญกับการหัวเราะเยาะเย้ยและการโจมตีจากสื่อแทนซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าทำไมเขาถึงให้การเป็นพยานเว้นแต่จะ เป็นการเด็ดขาดความจริงและเขารู้สึกว่าการแบ่งปันมันสำคัญยิ่งกว่า นะครับยิ่งแม้ว่าสื่อและสื่อสาธารณะจะเยาะหัวเราะเยาะเย้ยแต่ก็มีคนวงในเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับและในขณะนี้มีการเปิดเผย ยู เอฟ โอ ในหลายร้อยรายการและคำพูดโดยตรงจากบุคคลที่มีภูมิหลังที่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งในตำแหน่งสูงในกองทัพรัฐบาลนาซานะครับนักวิชาการอื่นๆอีกมากมายนะครับสิ่งที่ผมนำเสนอนี้ครับเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเป็นไปได้ไหมครับว่าพวกเขาทั้งหมด กำลังโกหกนะครับผมว่าเขาคงไม่โกหกแล้วครับเขาพูดขนาดนี้นะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยบ้าไปหมดแล้วหรอนะครับ โอกาสนั้นไม่เพียงแต่จะน้อยมากเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงอีกนะครับดังที่ดอกเตอร์เขาได้กล่าวไปแล้วนะครับเมื่อท่านฟังทำงานหนักมาเพื่อชีวิตทั้งชีวิตเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่น่าเชื่อถือ สิ่งสุดท้ายที่ คุณจะทำก็คือเสี่ยงต่อความอับอายในที่สาธารณะด้วยการเปิดเผยเรื่องโกหกหรือจินตนาการมีมากมายให้สูญเสียและไม่มีอะไร จะ ได้มาเว้นแต่อะไรจะเกิดขึ้นนั่นเอง คุณกำลังจะบอกว่า เป็นความจริงและสิ่งที่จะได้รับคือความจริงสำหรับมวลมนุษยชาติและพวกเรามีมากกว่าคำให้การของผู้แจ้งเบาะแสเหล่านี้ตัวอย่างเช่นนี้ครับเมื่อนักบินอวกาศหรือนักบินเชิงพาณิชย์เนี่ยอ้างว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ ที่กำลังเคลื่อนที่ในลักษณะที่เราไม่สามารถเข้าใจได้นะครับรายงานเรดาร์ทาง อากาศและภาคพื้นดินมักจะยืนยันการค้นพบดังกล่าวตามเอกสารต่างๆนะครับที่ขณะนี้ไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งเป็นการท้าทายของกฎแห่งฟิสิกส์ที่เรารู้จักด้วยนะครับด้วยความเร็วที่เป็นอยู่ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีผู้ที่ได้รับความเคารพอย่างสูงจำนวนมากที่อ้างว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานมากจริงๆตลอดประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักดังที่แฮร์แมน โอบา นักฟิสิกส์และนักวิศวกรชาวเยอรมันที่เกิดในออส โตกูกาเลียนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบิดาผู้ก่อตั้งจรวดและอวกาศกล่าวว่าจานบินมีจริงและพวกมันเป็นยานอวกาศจาก ระบบสุริยะอื่นๆฉันคิดว่าพวกมันอาจจะได้รับการดูแลโดยผู้สังเกตการณ์ที่เชี่ยวชาญและชาญฉลาดซึ่งเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์ที่อาจจะสำรวจโลกของเรามาตลอดหลายทศวรรษนะครับ ดอกเตอร์ไบอันเออร์ลี โอลีลีนะครับอดีตนักบินอวกาศอีกคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ที่มหาลัย เพนตันนะครับยืนยันสิ่งที่คนอื่นพูดด้วยเงื่อนไขที่ไม่แน่นอนหลังจากประสบ มีประสบการณ์และมีการค้นหาค้นคว้ามาหลายปีนะครับมีหลักฐานมากมายที่แสดงให้เราเห็นว่าเรากำลังได้รับการติดต่อจากอารยธรรม มากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งทำให้ มีหลักฐานที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่ามีหลายคนเนี่ยหรือหลายสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาเยือนบนโลกเรานะครับแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดจากมุมมองของตะวันตกที่เป็นวัตถุนิยมดังเดิมนะครับ ก็ตามนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ครับผู้มาเยือนใช้เทคโนโลยีแห่งจิตสำนึกนะครับที่พวกเขาสามารถจัดการกับเวลาและพื้นที่ในท้องถิ่นนะครับเพื่อที่พวกเขาจะได้มีแรงผลักดันต้านแรงโน้มถ่วงของตัวเองนะครับนอกจากหลักฐานทั้งหมดที่ดอกเตอร์ได้นำเสนอที่นี่นะครับยังมีหนังสือที่เขียนดีหรือเขียนอย่างดีเลย หลายร้อยเล่มเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาวและสถานที่แท้จริงของพวกเราในจักรวาลเมื่อเราสลัดเงื่อนไขสื่อที่มีหัวข้อดังกล่าวออกไปแล้วนะครับมีลักษณะที่ไม่จริงจังและไม่จริงใจนะครับเราพบว่า มีคนที่น่านับถือจำนวนสูงจำนวนมากได้จัดการกับเรื่องนี้จากมุมมองของที่หลายอย่างตั้งแต่นักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่มหาลัย เลงเกอร์นะครับไปจนถึงนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียงไปจนถึงนักวิจัยที่มีชื่อเสียงมีบุคคลที่ชาญฉลาดและได้รับความเคารพจำนวนมากนะครับถือเป็นจำนวนมากเลยที่ได้รับรายงานเกี่ยวกับการค้นพบของพวกเขาและมอบข้อพิสูจน์ที่อาจจะไม่ปฏิเสธได้ในสาขาวิทยาศาสตร์ของการสืบสวนมากมายนะครับดังนั้น ด้วยอัน ผู้ที่ให้ข้อมูลรายนี้นะครับ ด้วยหลักฐานมีควบคุมมาหลายพันปีนะครับจนขณะนี้เราเหลือเพียงคำถามที่ชัดเจนและสมเหตุสมผลบางข้อแม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจ วาระที่ซ่อนเร้นของรัฐบาลทั้งหมดอย่างถ่องแท้นั่นเอง และเป้าหมายของพวกเราคือการรักษาความลับทั้งหมดนี้เราอาจจะพบว่าตัวเองกำลังถามว่าอารยธรรมนอกโลกขั้นสูงเหล่านี้คือใคร พวกเขาต้องสอนอะไร เราจะเราเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลที่เราอาศัยอยู่หรือเปล่า เทคโนโลยีของพวกเขาสามารถช่วยบรรเทาปัญหาสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจสังคมที่เราประสบกะประสบอยู่หรือไม่นะครับ ในที่สุดเราจะมีสันติภาพโลกได้อย่างไรนะครับ หาก หรือหากเราไม่เปิดใจรับความเป็นจริงของจักรวาลเหนือจินตนาการของเราที่ซ่อนอยู่ต่อหน้าเรานะครับ และสุดท้ายอาจจะมีคำถามหรือคำตอบสำหรับความลึกลับของชีวิตมากมาย และกุญแจแห่งการดำรงอยู่ที่ซ่อนอยู่บางส่วนที่เหลืออยู่หรือไม่นะครับ เมื่อปรากฏว่าคำถามเหล่านี้ได้รับคำตอบแล้วในบทต่อไปนะครับ เราจะไม่เพียงแต่ค้นพบคำตอบเหล่านั้นเท่านั้น แต่เรายังรวมถึงทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้ จนเป็นการเรียกว่าการ กรอบการทำงานที่เชื่อมโยงกันมากขึ้น ซึ่งทำให้เรามีภาพที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นของโครงสร้างที่แท้จริงของการดำรงอยู่นั่นเอง นะครับท่านฟังทุกท่าน สุดยอดไปเลยไหมท่านฟังผมบอกเลยว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ย หลายร้อยเล่มมากนะครับไม่รู้จะเอาเล่มไหนออกมาก่อนดีนะครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆนะครับขอบคุณตลอดไปเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่คอยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเนี่ยจะหาเวลา จากการทำงานในบริษัทแล้วก็หาเวลาให้ได้นะครับในการตอบคอมเมนต์แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นั่นเองนะครับหนังสือลี้ลับและหายากมากบนโลกใบนี้นะครับผมเอามาให้กับท่านฟังทุกท่านแล้วนะขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอยสนับสนุนผมตลอดเวลาเลยนะครับทำให้ผมเฟื่องฟูมากมายมั่งคงมั่งรวยข้างหลังนี้นั่นเองนะครับขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิ่งที่สัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้สิ่งที่ผม พูดคุยและไม่พูดคุยด้วยนะครับหรืออ่าสิ่งที่เรียกว่าผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อทุกศาสนาเลยนะครับรวมไปถึง จิตใต้สำนึกสึกจิตสำนึก จักรวาลกาแล็กซี่มนุษย์มนุษย์ต่างดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณจริงๆที่ทำให้ผมมีความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยมากมายขนาดนี้และมีเวลาเหลือเฟือที่มาถ่ายทอดความรู้ดีให้กับ คนประเทศไทยแล้วก็ประเทศไทยที่ผมรักที่สุดเลยในโลกใบนี้นะครับผมรักท่านฟังทุกท่านเลยนะจริงๆผมรักประเทศไทยมากจริงๆนะครับมีโอกาสได้เจอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณไปถึง พลังงานที่เรียกว่าเงินนะครับแล้วก็ที่ไหลเวียนในตัวผมถึง แปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับกลับมาตัวเลขเดิมอีกแล้วนะครับเติบโตกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ